กราบสวัสดีพี่ๆทุกท่านที่รักและเคารพศรัทธาในองค์หลวงปู่แผ้วปวโรวัดรางหมัน สำหรับวันนี้ผมคิงบ้านพลเมืองดีมีวัตถุมงคล หลวงปู่นะครับมาให้รับชมนะครับให้เช่านะครับให้บูชาไว้นะครับเพื่อเป็นสิริมงคลในชีวิตก่อนอื่นนะครับเรามาพูดถึงนะครับ เหรียญรุ่นใหม่นะครับที่กำลังจะจัดสร้างนะครับเป็นรุ่นคงกระพัน100 ปีนะครับกระแสตอนนี้ร้อนแรงมากๆนะครับทุกเนื้อนะครับตอนนี้นะครับ ศูนย์จองต่างๆนะครับเริ่มที่จะหมดแล้วนะครับเนื้อที่หมดไปก่อนก็คือเนื้อนวโลหะนะครับ คาดว่านะครับน่าจะสร้างน้อยที่สุดนะครับแต่นะครับ ทางวัดยังไม่ประกาศอย่างเป็นทางการนะครับเกี่ยวกับเรื่องจำนวนการสร้างที่ชัดเจนนะครับจะประกาศในวันที่12 สิงหาคมนะครับก็ให้พี่ๆได้ติดตามเอาไว้นะครับเดี๋ยวผมจะอัปเดตข้อมูลเรื่อยๆนะครับเกี่ยวกับ การจัดสร้างเหรียญรุ่นนี้สำหรับเมื่อวานนะครับผมได้เปิดจองเนื้อนวโลหะนะครับไปทั้งที่ผมบอกว่าผมมียอด40เหรียญ มี40เหรียญนะครับ เปิดจองไปเมื่อวานมีพี่เข้ามาปิด25เหรียญนะครับแล้วก็เมื่อกี้นะครับช่วงเที่ยงของวันนี้ก็มีมาปิดอีก3เหรียญเป็น28เหรียญนะครับตอนนี้ยอดที่ผมจะเปิดให้จองนะครับเหลือเพียง2เหรียญเท่านั้นนะครับแล้วก็อีก10เหรียญนะครับผมจะเก็บไว้ขายในราคาที่แพงบ้างนะครับสำหรับพี่ๆเพิ่งเข้ามาชมใหม่นะครับยังไม่ทราบราคานะครับเนื้อนวโลหะนะครับตอนนี้ผมยังแบ่งได้นะครับมี2เหรียญราคาเหรียญละ 2,300 บาทนะครับสำหรับพี่ที่จองสามารถโอนมัดจำนะครับเหรียญละ 1,000 บาทนะครับโอน ไม่เกินวันที่ 9 สิงหาคมนะครับ 2565 และพระนะครับทางวัดแจ้งว่าจะออกให้บูชาในวันที่ 7 พฤศจิกายน 2565 ซึ่งตรงกับวันเกิดหลวงปู่หรืออาจจะออกก่อนก็ให้พี่ๆก็ตามติดตามรับชมนะครับผมจะอัปเดตข้อมูลให้ฟัง ให้พี่ๆฟังเรื่อยๆนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ นำวัตถุมงคลนะครับรุ่นล่าสุดนะครับก็คือรุ่นฉลองเลื่อนสมณศักดิ์ 99 ปี พี่ๆถามเข้ามากันเยอะมากๆนะครับสำหรับ ทุกๆเนื้อนะครับเนื้อที่ผม ขายดีที่สุดนะครับกล้าพูดเลยนะครับก็คือเนื้อเงิน เนื้อเงินสวยนะครับจึงหมดเร็วมี50เหรียญนะครับที่ผมซื้อมาได้ หมดเกลี้ยงนะครับตอนนี้หมดเกลี้ยงแต่ที่พี่เห็นอยู่นี้นะครับนี่ อันนี้ก็คือผมซื้อมาใหม่นะครับไม่ใช่1ใน50ที่ผมซื้อมาตอนแรกนี่ผมบอกไว้ก่อนนะครับพระเนื้อเดียวกัน รุ่นเดียวกันปลุกเสกวาระเดียวกันความสวยต่างกันเลข สวยต่างกัน ไม่มีราคากลางนะครับเนี่ยมีทั้งความสวยมีทั้งเลขสวยอยู่ในองค์ประกอบเดียวกันเนี่ย คือองค์ประกอบโดยรวมนี่สวย สวยมากๆนะครับเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งอยากให้พี่ทุกท่านนะครับได้มีได้เก็บไว้ คนละ1เหรียญก็ยังดีนะครับไม่จำเป็นจะต้องเก็บเนื้อเงินเหมือนผมนะครับ นี่ แต่อันนี้นะครับเป็นเหรียญที่ผมเก็บเอาไว้นะครับตั้งใจจะเก็บไว้ใช้เองนะครับเพราะเป็นเหรียญที่สวยถือว่าสวยสวยมากๆนะครับตอนแรกผมว่าจะเก็บเหรียญ3หลักแต่ก็มีผู้ใหญ่ใจดีมาขอแบ่งไปแล้วนะครับเลข227แต่องค์นี้ผมไม่ได้แบ่งให้บูชานะครับผมจะให้ชมกันนะครับ นี่ครับ นี่ ชมความสวยกันครับนี่ ดูรายละเอียดความสวยงาม ของเหรียญจมูกโด่ง 100% ไม่มีตำหนินะครับเหรียญนี้ นี่ number CC66 ที่ระลึกนี่ครับ นี่มาชมโค้ดเงิน นี่ครับ เป็นเหรียญที่ออกแบบได้สวยมากนะครับรุ่นนี้ โค้ดเงินโค้ดพัดยศนะครับนี่ ชมใบหน้าชัดๆ นี่ครับ ดูรายละเอียด ความสวยงาม CC66 เนี่ยอันนี้ไม่ได้เปิดนะครับแค่นำมาให้ชมนะครับ จึงบอกว่าพระสวย เลขสวยนะครับไม่มีราคากลางแน่นอน องค์นี้นี่ สวยมากครับนี่ให้ชมกัน นี่ อันนี้เป็นเนื้อเงินที่ผมเช่ามาใหม่นะครับ และตั้งใจจะเก็บไว้ใช้ สำหรับวันนี้นะครับก็มี ผมยังมีเนื้อทองแดงอยู่3เหรียญนะครับ นี่ทองแดงนะทองแดงเลือดสมณศักดิ์ ทุกเหรียญมีกล่องนะครับนี่ทองแดง มี3เหรียญนะท่านใดจะเอาก็รับได้นะครับเหรียญละ750 บาทแล้วก็มีแหนบเหลือ2เหรียญนะครับ แหนบพัดยศนี่เลื่อนสมณศักดิ์เช่นเดียวกัน นี่ เหรียญละ750 บาทเช่นกันนะครับอันนี้พกติดตัวได้สวยงามนะครับไม่ต้องเลี่ยมก็สามารถพก หนีบที่กระเป๋าเสื้อที่ชุดทำงานได้นะครับแหนบ ต่อไปก็มีเหรียญ เนื้อฝาบาทนะครับยังมีอยู่716 711นี่ เหลือเพียง2เหรียญเท่านั้นเหรียญละ 1,800 บาทนะครับเหรียญนี้ ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับจึงได้ขายราคานี้ ส่วนที่พี่เห็นนี่เป็นเหรียญ งงเชื่อม หรือจะเป็น เหรียญเสาห้านี่ ดูครับแสบตาครับใครเดินผ่านนี่ถ้าขึ้นคอใครได้ห้อยคอนะครับเลี่ยมห้อยคอนี่ เดินผ่านนี้แสบตาเลยนะครับเดินสวนกันนี่ ผมยังไม่เห็นพระองค์ไหนสวยขนาดนี้เลยนะครับ นี่ ก็คือมีความสวย สวยเดิมเลยนะครับผิวแดงพระเนี่ยไม่ได้ผิวแดงทุกเหรียญนะครับรุ่นเสาห้าส่วนมากจะมีคราบบล็อก ผมบอกไว้เลยส่วนมากจะมีคราบบล็อกแต่เหรียญนี้ไม่มีนะครับ ชมกันครับดูจมูก 100% ผิวนี่อุแดงสะท้อนแสบตาเลยนะครับนี่ ชมกันครับนี่โค้ดหลวงปู่แผ้ว นี่ครับ นี่ มุมไหนก็สวยนะครับสวยหมด โค้ดปวโร นี่ครับแสบตาอันนี้เอามาให้ชมกันนะครับสำหรับเหรียญสวยๆพี่ๆก็ถามเข้ามากันเยอะนะครับเกี่ยวกับรุ่นเสาห้าว่าผมมีไหมมีขายบ้างไหม เพราะว่าอาจจะเป็นพี่ๆสังเกตเห็นเวลาผมไลฟ์เหรียญเสาห้าจะติดมาทุกไลฟ์นะครับก็คือผมจะวางไว้ประมาณนี้เนี่ยวางไว้ให้ติดอยู่ในไลฟ์เวลาผมไลฟ์นะครับแต่ผมไม่ได้เปิดขายนะครับผมวางไว้เฉยๆเพราะว่าเป็นเหรียญที่ผมชอบมากๆเพราะเป็นเหรียญที่มีประสบการณ์สำหรับผมเองก็ห้อยเหรียญเสาห้าเหมือนกันนะครับนี่ เสาห้าเหมือนกัน ผมไม่ได้ห้อยพระที่มีมูลค่าสูงนะครับแต่ผมห้อยพระที่มีประสบการณ์นะครับนี่อันนี้ยังไม่ได้ถอดจากคอนะครับ นี่ประมาณนี้อันนี้คือเหรียญที่ผมห้อยอยู่นะครับไม่ได้ถอดจากคอก็ให้ชมกันครับนี่เหรียญสวยไร้คราบ นี่ ผมชอบพระที่มีประสบการณ์นะครับ เหรียญแพงๆถามว่าผมอยากได้ไหมผมก็อยากได้ครับแต่กำลังทรัพย์ไม่มีเราก็เช่าเอาที่พอไหวนะครับเพราะว่าพุทธคุณเหมือนกันหมดนะครับเหรียญประสบการณ์ที่พี่ถามมาเยอะนะครับ แต่ก็สอบถามก็ได้นะครับถ้าผมได้มาใหม่ผมอาจจะแบ่งให้นะครับพี่ได้เช่าไปบูชาเพื่อเป็นสิริมงคลกันนะครับแต่ตอนนี้ยังไม่มีแล้วนะครับอันนี้วางโชว์เฉยๆนะครับนี่1 2นี่อันนี้สวยสวยพอๆกันแต่องค์นี้จะแสบตาเลยดูครับอยากให้ดูมา ยกให้ดูดีกว่าจะได้เห็นความแตกต่างของผิวนี่ องค์นี้จะเป็นผิวเดิมธรรมดา แต่องค์นี้เนี่ยดูครับ เนี่ยใครเดินผ่านก็แสบตาครับผมชอบผิวไฟลักษณะนี้นะครับถ้าเหรียญวัตถุมงคลหลวงปู่แผ้วสร้างมาผิวไฟแบบนี้นะครับ ผมชอบมากถ้าเกิดว่ามีสร้างแบบนี้นี่ผมว่ายังไงราคาก็ต้องแพงแน่นอนเนี่ย ดูครับความแตกต่างของผิว นี่ เหลือ3เหรียญเท่านั้นนะครับที่อยู่ ในนี้นะครับ2แล้วก็อยู่ที่คอผมนะครับ1เหรียญ มาดูครับรุ่นที่ผมจะนำเสนอขายนะครับวันนี้ ก็คือเลื่อนสมณศักดิ์นะครับนี่ เลื่อนสมณศักดิ์ ฉลองเลื่อนสมณศักดิ์เนื้อนวะโลหะที่ถามมาเยอะ ผมก็เลยจัดให้นะครับวันนี้ได้มา13เหรียญตอนนี้เหลือ8นะครับ เหลือ8เหรียญ ดูกันได้นะครับนี่ เลข2056จะให้ชมกันครับ สวยทุกเหรียญครับ1066เดี๋ยวจะไล่ไปเร็วๆหน่อยนะครับ1049นี่ครับจมูกสวยผิวสวยผิวไม่เปิดนะครับผิวสวยเลย องค์ที่สี่3615นี่ครับ องค์ที่ห้า21เดี๋ยวขอชมแป๊บหนึ่งนะครับ2194 2194นะองค์นี้ นี่ครับสวยๆ ต่อไป องค์ที่6 22 2256ครับนี่2256โอกาสเปิดสำหรับผู้ที่มองเห็นคลิปวิดีโอนี้ก่อนนะครับใครเห็นทักมาก่อนก็อาจจะได้เลือกเลขที่ตัวเองชอบหรือตัวเองต้องการนะครับแต่ความสวยของพระนะครับสวยเหมือนกันหมดเลขนี้เป็นเลข212140ครับ เหรียญที่7นะ2140ต่อไปเป็นเหรียญสุดท้ายแล้วนะครับผมคาดว่าวันนี้น่าจะหมดนะครับ8เหรียญนี้ไม่น่าจะ อยู่ถึงพรุ่งนี้นะครับ อันนี้โชคดีหน่อยเลข3หลักนะครับเลข412ใครเห็นก่อนก็ติดต่อรับไปได้นะครับ ทุกเหรียญเปิดในราคา 2,600 บาทนะครับผมยังได้มาในราคาทุนเดิมไม่แพงขึ้นถ้าผมซื้อมาแพงขึ้นผมก็อาจจะเปิดแพงขึ้นกว่าเดิมแต่ตอนนี้นะครับราคาทุนเดิมก็ให้พี่ๆสามารถจับต้องได้นะครับสามารถเลือกเอาเลยนะครับยังมีนี่ยันส่วน99นะครับเนื้อลวะโลหะเช่นกัน ใครอยากได้นะครับเอาไปคู่กันได้เลย ยันสวน99นะครับออกวาระแรก ในวาระ99ปีรุ่นแรกส่วนเลื่อนสมณศักดิ์เป็นรุ่นสุดท้ายของวาระ99ปีนะครับความสวยก็เหมือนกันนะครับนี่ ยันสวน99เปิดราคา 2,500 บาทส่วนเลื่อนสมณศักดิ์เปิดราคา 2,600 บาทเดี๋ยวจะส่องความสวยให้ชมกันนิดหนึ่งนะครับความสวยก็เหมือนกันนะครับรุ่นนี้ ทุกเหรียญนะครับนี่ ต่อไปครับ กล้องมันไม่โฟกัสนะ ชมกันครับ นี่ครับความสวย มาชมเหรียญอื่นนะครับนี่ นี่ครับเข้มๆสวยๆเข้มๆ ก็ประมาณนี้นะครับ พอดีแสง มันไม่ค่อยดีนะครับแล้วก็กล้องมันไม่ค่อยโฟกัสนะครับผมก็ใช้วิธีการซูมเอาแล้วกันนะครับสำหรับพี่ๆที่อยากชมแต่ละเหรียญนะครับสามารถ ทักไลน์เข้ามานะครับเพื่อขอชมภาพ นิ่งได้นะครับแต่ผมจะถ่ายให้ชมนะครับสนใจเหรียญไหนนะครับสำหรับวันนี้นะครับ พี่ๆท่านใดที่สนใจนะครับในวัตถุมงคลก็ทักทายกันเข้ามาได้นะครับช่องทางที่1นะครับชื่อ Facebook นะครับชื่อคิงบ้านพลเมืองดีช่องทางที่2นะครับ LINE นะครับแอดเบอร์มาครับ0999213686และเบอร์โทรศัพท์นะครับ0999213686ยินดีให้บริการทุกท่านครับ ก็ขอขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับและก็ฝากกด ไลค์กดติดตามนะครับกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้รับชมในคลิปต่อๆไปได้ง่ายขึ้นนะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็ขอบารมีหลวงปู่จงปกปักรักษาพี่ๆทุกท่านให้มีสุขภาพพลามัยสมบูรณ์แข็งแรงมีความสุขมากๆนะครับวันนี้ผมก็ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ